สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้อยู่ในเกมนะครับ Dead Rail นะครับ รางใต้นะครับตอนนี้เราจะมาประกอบด็อกเตอร์นะครับนิโคลัสเทสลานะครับ นิโคล่า เดี๋ยวเราแปะเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้บัวช่วยนะครับ ยิงกระสุนเดี๋ยวให้บัวมาเก็บของก่อน บัวมาเก็บของเรียบร้อยก่อน แล้วขึ้นไปอยู่บนรถนะครับ เก็บทองไปให้หมดเลย เก็บม้าโพนี่ด้วย อันนี้จะเป็นบอสนะครับตอนสุดท้ายของเรานะครับที่เราต้องปะทะกับมันนะฮะ เก็บทองเก็บทุกอย่างเก็บประตูโพนี่แลนด์ เดี๋ยวนะแขนที่ข้างขาข้างอยู่นี่ โอเค อ้าว หัวอยู่นี่นะครับ ดูมันมองเราด้วยเนี่ย ดูมันเด้ มองหน้าหาเรื่องเหรอฮะ <laughs> แปะครับ ขาดแขนอีกข้าง โอเค โอ้ไม่ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้บัวเอาของไปเก็บให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวบอกเวลาหน่อยนะว่ากี่โมงนะเราจะติดไว้ตอนเกือบเกือบกลางคืนเพราะตอนคืนเราจะวิ่งเร็วครับ เราจะหลบกระโจมตีศัตรูได้ ไปหมดแล้ว กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะครับ ต้องถามบัวก่อน อ๋อบัวบอกมาเลยครับประมาณเที่ยงวันนะครับ เที่ยงวันยัง รอก่อน เราต้องทนนะครับอยู่กับดร.เทสลาจนถึงเช้า ของไม่มีละ นะครับ นี่คือ กี่โมงแล้วครับตอนนี้ บ่ายโมงนะครับ หรือจะเอาเลย แต่ถ้าเอาเลยก็มีความเสี่ยงนะครับเราจะขึ้นตัวช้าอยู่ เดี๋ยวก่อน เราไปดูเจ้า Dr. Tesla ก่อนนะครับ เราใช้ดาบแวมไพร์จิ้มอกนะครับ เอื้อ นี่แน่ไอ้ยา อาจ้าจ้านี่ vampire knife นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ดาบ vampire knife ฆ่าแวมไพร์นะครับ คืนนี้ แต่ตอนนี้เราต้องอย่าห้าวครับ ใกล้ละ ดูเวลาดีๆครับ วางแผนดีๆ กี่โมงแล้วครับ ตอนนี้ ยืนอยู่บนนี้แล้วครับ เตรียมยิงแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ปลอดภัยก็ให้หลบเข้าไปในรถไฟนะครับ เป็นที่จุด safe zone ของเรา 4แล้วครับ ผมว่าพอแล้วล่ะ เดี๋ยวผมไปกดละ สัก6 โมง เดี๋ยวไปกดแล้วครับ ทุ่มหนึ่งก็ได้ นะครับ เราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ กลไกของฟ้าผ่า 5แล้วครับ พอกดปุ๊บเนี่ยเราจะออกไปข้างนอกเลยนะฮะ เราจะไม่อยู่ข้างใน เพราะเดี๋ยวศัตรูจะบุกมาละ ใกล้ละ รอเวลานิดเดียวนะครับ รถเราอยู่ใกล้ๆ นี่ อย่าดูหน้ามันก่อน ยังไง Dr. Tesla โอ้ดูเดี๋ยว7แล้วนะครับ ทุ่มหนึ่งละ กดเลยดีกว่า กดเลยนะครับ นี่ไง เรียบร้อย มาแล้วนะครับ เราจะออกไปข้างนอกแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เปี้ยงๆ มาแล้ว มาแล้วครับ ซอมบี้ มาด้านหลังครับ ซอมบี้มาด้านหลัง หลบเข้าไปในรถเลยครับ งั้น มาแล้ว ออกมาช่วยนะครับ รถเป็นไงบ้าง โอ้ มาละ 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 โอ้ มาเพียบเลยครับนักวิทยาศาสตร์ ไปคืนหมาป่าด้วยเหรอ อ๋อไม่คืนซอมบี้นะครับ นี่ไง เราวิ่งเป็นวงกลมนะครับ เราจะวิ่งวงกลมนะครับ เพื่อไม่ให้ศัตรูเล่นงานเราได้ โอ้โห วิ่งวงกลมนะครับ มาไหมมาแล้วนะครับ นี่ไงล่ะ วิ่งเป็นวงกลมนะครับ แล้วซอมบี้ก็โอ้โหสายไฟฟาด นี่ครับ ยิงเป็นอย่างนี้แหละมาสิหมดยัง ออกมาเลยซอมบี้ออกมาเลยนักวิทยาศาสตร์ซอมบี้นะ มาสิ โอ้โดนเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ หลบก่อน โอ้โห ยิงเลืองหน้าเข้ามาเลยนะครับ เฮ้ยมันโดน เดี๋ยวกินสเต็กออยล์หนึ่งนะครับ กินช็อกโกแลตหนึ่งมา ยิงครับ ออกมาเยอะมาก น่าจะเช้าแล้วนะครับ ยังอีกเหรอเนี่ย ตายเกลี้ยงไปดูครับ โอ้โห Dr. Tesla ไปแล้วนะฮะ ทิ้งไว้แต่ปืน อ้าว เก็บปืนนะครับเก็บเงินก่อน ตอนนี้นะครับเราได้ปืน ลำแสงอิเล็กทรอนิกส์มาแล้ว เดี๋ยวต้องเก็บอันนี้มาด้วยอันหนึ่งนะครับ โอ้เก็บได้ไหมเนี่ย โอเค อู้ ยิงได้ด้วยอ่ะ <laughs> นี่ สุดยอดครับ ยิงปืนฟ้าผ่านะครับอันนี้ไม่ต้องฆ่าเอาไปฆ่า Dr. Tesla นะฮะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราบุกไปถึงด่านสุดท้ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ก่อน เดี๋ยว ตั้งไอ้นี่นะฮะ ใกล้ๆกับ อันนี้เลย สายล่อฟ้า นี่ นะครับ เดี๋ยวจะเอาปืนนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ ตรงนี้นะครับ มาวางใกล้ๆอย่างนี้เลย นะครับ โอ้ระวังวูฟนะครับระวังวูฟนะ เดี๋ยววูฟโดนนะครับ เราไปแล้วนะ ไปครับ เติมพลังให้เต็มเลยครับเติมถ่านหินให้เต็มเลยเราจะไปกันแล้ว ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวตอนหน้านะครับเราจะไปบุกที่ 80,000 เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ